ารถจองเป็นห้องพักรวมอาหารเช้าอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
อ๋อเขามีให้หลายอย่างอ่ะคุณลมเออ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดูถ้าชอบ
ค่ะลองตัดสินใจก่อนนะคะ แล้วสามารถ add ไลน์นะคะ
ได้
Official เข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อ
ได้ได้ได้ โอเควันนี้มาเที่ยวไทยเที่ยวไทยนะคุณ ไทยเที่ยวไทย ที่ ไบเทคบางนา เขายี่สิบเจ็ดถึงสามสิบมิถุนาสอง ห้า หก เจ็ด อ่าตอนนี้ก็ลองไปถาม เกี่ยวกับพีพีถ้าจะติดใจพีพีเพราะเคยไปแล้วก็แบบ ก็มันจะทำให้เราคล่องขึ้นไง
อาหารเที่ยงแบบบุฟเฟ่ต์ เออมีอุปกรณ์ดำน้ำให้
อันดามันเวเนต
ใช่ค่ะหนึ่งวันค่ะออก
อันดามันนี่เหมือนเราเคยไปอ่ะ เที่ยวง่าย สายพรีเมียมนะคุณ
ใช่ต้องไปที่กระบี่
อันนี้ก็สตูล สตูลก็อยากไปแต่เราอะตรงไหนที่เราไม่เคยไปเลยอะ เราจะไป เราจะไปลำบากไงแต่ถ้าเราเคยไปแล้วอะ เราไปทับสองเนี่ยเราเราสามารถจะเดินเที่ยวของเราได้ สปาสมุยนะเออแต่เกาะสมุยก็อยากไปนะเนี่ยยังไม่เคยไปเลยเหมือนกัน คุณลมเอาเอาโบชัวไปอยากไป เกาะสมุยอะยังไม่เคยไป เราลองหยิบไปหยิบไปไป นั่นน่ะหยิบโบชัวไป อย่าไปหยิบอันใหญ่เขานะ ว่าเขามีให้ไหมถ้าเขาไม่มีให้ก็เดินเปล่าไปเลย ดูเฉย ตายแล้วอีนี่หลุดมาตลอดเลยข้างหลังอะคุณเลยกลายเป็นสีดำ ใบใหญ่อย่าไปหยิบของเขานะ เขาไม่อยู่ไปงั้นเราเดินเลยไปเออ
สมุยพังงาน
ไป ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้โรงแรมห้าดาวสิงหานะคะ เป็นสไตล์ไทย luxury ค่ะ แพ็กเกจสามวันสองคืนนะคะ
เที่ยวใต้เที่ยวง่ายสไตล์พรีเมียมเกาะเต่าเกาะสมุยเกาะพะงัน
ลงเครื่องลงที่สนามบินของ ของบางกอก
สนามบิน บางกอกแอร์ เคยไปประกัน ไปแอร์เอเชียใช่ไหมเอ้ยแอร์เอเชีย
อะไร
ใช่มั้ง
ใช่ไหม
จำไม่ได้เพราะว่าเราก็เข้าไปจองในนี้ไงเราจะไม่จำหรอกว่าของที่ไหนอะไปมั่วไง
แต่ฝั่งนี้ยังไม่เคยไปเลยเนี่ย
เอออยากไปเออต้องลองต้องลองเอาลองลองเอาไปดูแล้วถ้าชอบก็ยังมีเวลาโทรหาเขาได้อีก
ใช่ค่ะ ค่ะพิจารณานะคะ
ใช่ใช่ เขาอยากไปไงแต่ว่ากระบี่อะไปมาหลายเที่ยวแล้วไงทีนี้เกาะสมุยฝั่งนี้เรายังไม่เคยไปใช่
ใช่ต้องไปสมุยบ้าง
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ไป
อันนี้ พิเศษเฉพาะในงาน
เฉพาะในงาน
ราคานี้ใช่
ถ้าจองเลยอะเหรอ
ใช่ค่ะ
มันเท่าไหร่ล่ะหนู
งานไหนเนี่ยนี่เหรอ
เนี่ยค่ะหนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาท
สองวัน
สองวัน
อาหารกี่มื้อ
เอ่อสามวันสองคืน
อาหารกี่มื้อ
อาหารเช้า
เฉพาะหนึ่งคนหมื่นสองกว่า
สองท่านสองท่าน
แล้วระหว่างวันไปเที่ยวไหนบ้างเนี่ยระหว่างวันพาไปเที่ยวไหน
เท่ากับคนละหกพัน
ระหว่างวันพาไปเที่ยวไหน
อ๋ออันนี้ไม่ได้รวมเที่ยวค่ะสามารถ อ่าซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้แพ็กเกจ
แต่แต่ตอนเนี้ยคือฟรีฟรี
อันนี้เฉพาะค่าห้องกับ
อิสระ ใช่อันนี้เขาเขาเฉพาะโรงแรม
ข้าวมีข้าวเช้า
โรงแรม
เออสถานที่พัก
ขายโรงแรมใช่ไหมเนี่ย
สายโรงแรม
ปกติอะเราจะไปแบบรวมไงมันสะดวกไงแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเราเดี๋ยวเราไปศึกษาอีกทีนึง
อ๋อค่ะ ใช่
เออ
เผื่อลูกค้าอยากจะ
อันนี้มีข้าวเช้าเหรอ
ใช่ค่ะนี่อาหารเช้า
เย็นไม่มี
ไม่มีก็คือเพิ่มซื้อเพิ่มต่างหาก
เรากะมาเพื่อจะมาดูไปแคนาดาแต่ปรากฏว่าไม่มีเลย
อันนี้มีนวดนะคะนวดสปาในถ้ำค่ะ
ฮะ
เชิญดูด้านนี้เลยค่ะ
อะไร
สปานวดในถ้ำรวมอยู่ในแพ็กเกจด้วย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นวด
<laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs>
โอเค อ่ะอ่ะไปไปเผื่อไปหาทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวไปไปปรึกษากันก่อนโอเคจ้ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า นี่อะไรอ่ะ ชุมพรอ๋ออันนี้ทางใต้ทั้งหมดอ่ะ โหนี่เข้ามาลึกนะเนี่ยเออเราก็ไม่รู้นะเราก็เดินมาเรื่อยๆชุมพรเราเคยแวะแล้วแหละ
แล้วก็ก็คือสามารถลูกค้า แล้วก็โทรแจ้งเราเราจะรับ ค่ะถ้าลูกค้าแล้วเราก็เข้ามา ด้านหลังก็ยังได้นะคะราคา ร้อยบาท ได้นะคะ เขาหลักพังงา
พังงา
ไม่แพงเลยค่ะ ราคาดีด้วยค่ะ เขาหลักพังงาค่ะ
พังงานี่มีอาถรรพ์ไป
ค่ะ
อ่ะเปิดได้นะ
ไปไปไปที่แล้วไปโดนรถชน
เปิดได้จะได้เออเดี๋ยวนี้เขาไม่เขาไม่ต้องปิดแล้วเออ
อ้าว
ขับรถไปโดนรถชนที่
กระบี่
อ่า
เฮ้ยกระบี่หรือพังงาวะพังงา
เหรอ เออ อันนี้ก็เลยมาหาที่เที่ยวใหม่ไงเอานี่ก็พังงาเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ้าว แล้วไงอ่ะแล้ว <laughs> อะไร
บ้านจุลิน
เราเอาโบชัวไปดู
โอเค ได้ได้เอาเผื่อเผื่อยังจะสนใจอยากกลับไปไงโอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เออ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 
นี่แหละ
เกาะหลัก ป่ะป่ะ นี่ระนอง ระนองเราเคยไปพักแล้วอ่ะ เออ
ไม่เคยไม่เคย
ระนองเคยพัก อ้าวบ้านผู้หญิงคนนั้นที่เราถ่ะ
ไม่เคยนั่นกระบี่หรือไงเนี่ย
เฮียมีอยู่ในนี้ มี
ไม่มีไม่มีระนองไม่มีผ่านขับผ่าน
คุณลมเรา ระนองเนี่ย เราไปดูน้ำพุด้วยใช่ไหมไอ้น้ำอะไรนะน้ำร้อนด้วยใช่ไหมแล้วคนนั้นน่ะเขาก็ยังมีไอ้นี่ติดต่อกับเราในไลน์เลย คุณลม
มันสูงนี่อุตส่าห์ นี่ดูหนังตัง
เกาะม้าทะเลตังก็ลองดูดิเออลองดู ตังก็อยากไปนะเพราะว่าคราวที่แล้วไปเนี่ยก็คือคราวก่อนอะ ไปงาน อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่มันนานมาก นี่มันกี่โมงแล้วจำไม่ได้ยังไม่ได้เปิด มดตะนอยรีสอร์ทตัง Boat and Van Service จา จา จีทัวร์ เที่ยวให้สุขใจ นี่ก็มีส่วนทททเขามีส่วนลดด้วยนะห้าร้อยบาท งานเที่ยวไทยเนี่ยอ่าพัทลุงนี่
เฮ้ยที่เราไปพัทลุง
อยากไปไหม
ไม่ใช่เราไปที่ไปนอนแต่พัทลุง
พัทลุงเราไม่เคยแวะ
แหมที่ไปนอนที่ก็มี เอ่อเจ้าของนี่เป็นคนเหนือ
ไอ้นั่นน่ะละน้อง นี่มีนะมีอยู่ถ่ายอยู่
ระนองเหรอไม่ไม่น่าใช่ ระนองเขตติดต่อภาคใต้กับภาคนี่เลยนะชุมพรระนองอ่ะ
เราไปแวะระนองแล้วชุมพรเรามาแวะซื้อของกัน
ในป่าป่าพัทลุงค่ะ
<laughs>
ไปงานค่ะ
ตรังก็อยากไปนะ แต่พัทลุงนี้ยังไม่ได้ไปเลยอะ
ในสิบสองเดือนเนี่ยเราปฏิบัติงานเจ็ดเดือนอีกห้าเดือนหยุด
ครับครับ
อะอะไรนะ
กติกาต้องมีสามวันสองคืน
อะไรนะ <laughs> สนใจอยู่ก็เลยมาไงจะให้เขาดูเองไงเผื่อเขาถูกใจ
ทำไมราคา
อืม
มรกตเที่ยวเกาะม้าเกาะกระดานมีเรือมีไกด์ครบมีอุปกรณ์ดำน้ำครบมีบริการดำน้ำใต้น้ำ สามสองมีอาหารให้ห้ามื้อเย็นเป็นอาหารซีฟู้ดตามที่เห็นสี่เราเป็นเกาะเล็กๆอยู่ในทะเลอันดามัน
<laughs> เราเคยเราเคยขับรถเองจากกรุงเทพไปลงกระบี่ไปแวะพังงาไปผ่านชุมพร เป็นแนวแนวเลยอ่ะแล้วก็แล้วก็พักโรงแรมแต่ละจังหวัดตามตามเราสะดวกไงเออ ใช่แล้วจะไปตังเอ้ยนี่มาพัทลุงเนาะพัทลุงยังไม่เคยไป ใช่ เออ เออ นั่นแหละก็เลยบอกเขาว่าถ้าถ้าสนใจก็มาดูถ้าชอบก็ไปคิดว่าอยากไปไหม อืม
Voucher ใช้ได้ถึงปีหน้าเลยค่ะ
เหรออ๋ออ๋อ
มีอายุหนึ่งปีครึ่ง
ก็ ขอไอ้โบชัวเข้าไป
นี่
ได้แล้วโอเคโอเค เอาไปเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณมาก นี่พี่น้องกันหมดไหมเนี่ย หน้าเหมือนกันมาก <laughs> เหมือนเลย <laughs> ไม่ใช่เหรอ พอตาเหมือนกันหมดนะ <laughs> คนใต้ตาสวยนะ <laughs> อ๋อตรงนี้สุราษฎร์เขื่อนเชี่ยวหลาน อันนี้สุราษฎร์ธานีอ๋อ จะจะไปทางไหนนะคุณลม จะไปตรงไหน
สมุยสมุย
อ้าวสมุยก็เมื่อกี้เขาอยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมดอ่ะ เออ อันนี้คืออะไร อ๋อจะไปทางนู้นอีกเหรออ่ะไปไปไป ติดกอมโฮเทลอ๋อนครศรีธรรมราช
อ่านว่าอะไรเนี่ย
เกาะฮานอม
เกาะที่ไหนละเอโอ
เดี๋ยวก่อนนะ hotel ขนอม ภาษาไทยอ่านขนอม
หนอ
คาหนอม
เนี่ย
อันนั้นเขาเขียนขนอมอยู่อะสมาคมขนอมอะแต่ว่าอ่านอะไร <laughs> อ่านไม่ออก
อ่าวขนอม
จากเรียนทุกท่านนะครับที่ท่านเดินทางเข้ามาในพื้นที่บริเวณ
อ่าวขนอม
อ่าวเหรอ
นี้นะครับนั่นจะเป็น
อืม
เออไม่รู้
ท่านจะทราบว่าท่านกำลังเข้าสู่เขตภาคเหนือนะครับท่านใดที่มีแผนจะเดินทางไปภาคเหนือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับหลายท่านบอกว่าอยากจะไปดูหมอกสวยๆทางภาคเหนือ
เอาอันนี้เนี่ย พิษณุโลกเนี่ย
แล้วคิดว่าจะไปช่วงฤดูหนาวถึงจะเจอหมอกไม่เป็นความจริงนะครับ หมอกฝนก็สวยงามไม่ใช่น้อยนะครับหมอกฝนของเราก็สวยงามไม่ใช่น้อยเพราะว่าเมื่อหลังฝนตกแล้วจะเกิด จะเกิดทะเลหมอกที่สวยงามอย่างมากเลยนะจ๊ะ ทะเลหมอกที่สวยงามในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นทะเลหมอกที่มีความหนาแน่นเขียวขจี
โอเค แค่นี้ก่อนนะเพื่อน ตรงนี้มาเขตทางเหนือแล้วแหละ
ตัดกับความเป็นสีขาวนะครับเราจะเห็นได้จากภาพถ่าย
อันนี้เรามาเที่ยวที่ ไบเทคบางนานะ เอ่อ มาดูสถานที่เที่ยวเพื่อ ดูโปรโมชั่น ของแต่ละที่ อันนี้ของอุทัยธานี อันนี้ตากอุ้มผาง เราก็อยากไปนะเนี่ย